สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็พามารู้จักกับ รถพัดลมนะครับ อันนี้เป็นรถ กาญจนบุรีทองผาภูมินะครับ ก็เป็น รถเขาเรียกว่ารถแดง รถพัดลมนะครับ รถส้มนะครับก็แล้วแต่จะเรียกกัน นี่คลาสสิกนะครับ พื้นยังเป็นพื้นไม้นี่ถือว่าคลาสสิกนะครับ แถวที่นั่งจะเป็น นี่ครับ3แถว2แถว ก็แถวหนึ่งนั่ง5คนนะครับ มีพัดลมอยู่ข้างบน จริงๆสมัยก่อนไม่มีพัดลมด้วยครับ แล้วก็หน้าต่างจะเป็นหน้าต่างแบบคล้ายๆกับหน้าต่างรถไฟ ก็คือกดหนีบสองข้างแล้ว ยกขึ้นนะครับ ถ้ามีรุ่นหลังก็จะมี เมื่อกี้มีทีวีด้วยข้างหน้าก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ตามความเคารพเชื่อถือของคนขับนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็จะมีเบาะมาด้วย ตรงนั้นจะเป็นที่นั่งเสริมนะครับ หรือว่าเป็นที่นั่งเตรียมรอลงของผู้โดยสารนะฮะ ตัวรถจะเป็น ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นโครงเหล็กบวกอลูมิเนียมนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็พื้นเป็นไม้ ตรงนี้เนี่ยผมเอากระเป๋า ที่วางกระเป๋าจะอยู่ด้านท้ายนะครับ ฉะนั้นใครกระเป๋าใหญ่ๆ หรือสัมภาระเยอะเนี่ย จะต้องเอามาไว้ด้านท้าย แล้วก็ไปนั่งตามที่นั่งที่นั่งก็เลือกนั่งตามสบายนะครับ ตามสบายนี้เพราะว่าหลายที่เขาก็ไม่มีตั๋วนะครับ ก็จะมีพนักงานถือ กระบอกตั๋วมาเก็บตังค์นะฮะ อันนี้ที่พื้นเนี่ยจะมีรูอุดนะครับ กันน้ำกระเซ็นขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ ตรงร่องไม้นะครับ ตรงช่องล้อเนี่ยฮะ ไม่งั้นน้ำจะกระเซ็นขึ้นมานะครับเนี่ยเขาก็จะเอาแผ่น คล้ายๆแผ่นอลูมิเนียมเนี่ยเข้าไปตอกตรึงเอาไว้นะครับ เพื่อ อุดช่องว่างระหว่าง แผ่นไม้นะครับ นี่ก็รถพัดลมนะครับ เผื่อใครที่ไม่ค่อยเดินทางจะได้นึกภาพออก จะวิ่ง จากจังหวัดไปอำเภอในจังหวัดไกลๆ เดี๋ยวนี้หาดูยากแล้วครับ